ยังไม่ทันจะได้เริ่มนำร่องเลยนะครับแต่ภูเก็ตโมเดลแนวคิดที่จะเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ 1 ตุลาคมนี้ เกิดข้อถกเถียงตามมาครับระหว่างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับความเสี่ยงในการระบาดซ้ำหลังจากที่ประเทศไทยไม่พบผู้ติดเชื้อภายในมามากกว่า 100 วันแล้วพลิกปมข่าววันนี้ครับลงพื้นที่ไปสำรวจทั้งประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะได้รับและความพร้อมในการรับมือการระบาดซ้ำติดตามกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยครับ
ถ้า 1 ตุลาคมนี้นะครับประเดิมเปิดเมืองที่ภูเก็ตรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ภายใต้กติกานักท่องเที่ยวกลุ่มเฉพาะที่มีกำลังซื้อสูง ต้องกักตัวภายในโรงแรมหรู ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการเป็นสถานกักกันโรคทางเลือก หรือว่า ALSQ ก็คงมีคำตอบชัดในตัวแล้วละครับว่ารายได้ที่เข้ามาในช่วงแรกนั้น อาจจะไปไม่ถึงผู้ประกอบการรายย่อยครับแต่ว่าในทางตรงกันข้ามก็จะส่งผลดีต่อการควบคุมการระบาดครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของหาดป่าตอง ซึ่งเคยคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติ วันนี้นะครับสถานบันเทิงหลายร้านปิดตัว บางร้านจำใจเปิดเพื่อพยุงกิจการให้เดินต่อไปได้ แต่ก็ยังไม่รู้อนาคตนะครับว่าจะแบกรับภาระหนี้สินไปได้อีกนานเท่าไหร่ เมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่กลับมา ก็ต้องปรับตัวด้วยการลดราคาเครื่องดื่มลง เพื่อดึงดูดคนไทย ผู้จัดการสถานบันเทิงคนนี้บอกนะครับว่า แม้กลัวโควิดระบาดรอบ 2 แต่ก็ยังอยากเห็นการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวครับ
ก็กลัวนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เปิดเลย มันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีโควิด หรือการันตีได้ว่า ยังไงคะ มันไม่มีคนติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หากมีการระบาดซ้ำหลังจากการเปิดประเทศนะครับ นักธุรกิจทั้ง 3 คนในจังหวัดภูเก็ตก็กังวลว่าอาจฉุดให้เศรษฐกิจนั้นดิ่งลงไปกว่าเดิม จากมาตรการล็อกดาวน์ที่ยังไม่มีแผนเยียวยาที่ชัดเจน ขณะเดียวกันภูเก็ตโมเดลที่จะนำร่องก็จะส่งอานิสงส์ให้เฉพาะโรงแรมรายใหญ่ เม็ดเงินก็ยังคงที่จะลงไปไม่ถึงรายย่อย หรือว่าธุรกิจต่อเนื่องอย่างเช่นรถเช่า แท็กซี่ ร้านค้าร้านอาหาร จึงเรียกร้องให้รัฐตั้งกองทุนเยียวยาผู้ประกอบการในภูเก็ตและพักชำระหนี้ 2 ปีครับ
พอสั่งปิดปุ๊บทีนี้วุ่นวายเลย คนออกไม่ได้เข้าไม่ได้ลงชื่อก็ไม่ได้เพราะไม่ได้มีการเตรียมแผน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเปิดให้เป็นโมเดล ผมเห็นด้วย แต่ ส่วนกลางต้องมาร่วมชะตากรรมกับเรา
แม้จะเชื่อว่าเม็ดเงินจะลงไปไม่ถึงทุกภาคส่วนนะครับ แต่หลายฝ่ายก็เห็นว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเปิดเมืองเพื่อความอยู่รอดครับ เพราะถ้าย้อนไปดูก่อนที่จะเกิดโควิด -19 ระบาดเมื่อปี 2562 นะครับ นักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดภูเก็ตมีมากกว่า 14 ล้านคน จำนวนนี้แบ่งเป็นชาวต่างชาติมากถึงร้อยละ 73 ครับ ที่เหลือก็เป็นคนไทยนะครับ มาดูเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาภูเก็ตเมื่อปีที่แล้ว มีมากถึง 470,000 ล้านบาท ในขณะที่เงินที่ได้มาจากนักเที่ยวคนไทย ก็มีอยู่เพียงแค่ 52,000 ล้านบาทเท่านั้นครับ และนี่ก็เป็นคำตอบนะครับว่าทำไมภูเก็ตจึงเป็นจังหวัดนำร่องเปิดประเทศ และเรานะครับมีความพร้อมด้านสาธารณสุข และมาตรการรองรับกับการควบคุมโรคระบาดมากน้อยแค่ไหนไปดูกันครับ
ขออนุญาตเข้าในบ้านนะครับ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขรพสตเกาะแก้วที่ผ่านการอบรมระบาดวิทยา พร้อมอสม.ตำบลเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ต ลงพื้นที่ให้ความรู้ประชาชน ถึงมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 ทั้งการเว้นระยะห่างทางสังคม ล้างมือบ่อย และสวมหน้ากากอนามัย หลังรัฐบาลมีนโยบายนำร่องเปิดเมืองภูเก็ต ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีผู้ติดเชื้อกว่า 200 คน นี่เป็นหนึ่งในหน้าที่ของทีมสอบสวนโรคในช่วงที่ยังไม่เกิดการระบาดซ้ำแต่หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด มีผู้ติดเชื้อหลุดรอดออกมาหลังเปิดเมือง หน้าที่ของพวกเขาคือเร่งสอบสวนโรค ตามหาผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ และสถานที่ที่ผู้ติดเชื้อเดินทางไปสัมผัส เพื่อควบคุมและสกัดการแพร่ระบาดของโรค และใช้เป็นข้อมูลกำหนดพื้นที่ล็อกดาวน์อย่างตรงจุด และไม่เกิดผลกระทบในวงกว้าง
ในแง่ระบาดวิทยาก็คือว่าเมื่อได้รับรายงานเคสผู้ป่วย เราจะต้องค้นหา เพื่อหาสาเหตุการแพร่ระบาดการเกิดโรคและก็ยับยั้งการแพร่ระบาดไม่ให้ไปสู่ คนใกล้เคียงหรือว่าคนในชุมชนครับ
แม้เป็นเพียงอาสาสมัครด้านสาธารณสุข ไม่ได้ผ่านการอบรม ไม่ใช่นักระบาดวิทยาเต็มตัว แต่ธนวรรณ เอกทวีวัฒนเดช ก็พอรู้หลักการการสอบสวนโรคและระบาดวิทยา ประกอบกับอัธยาศัยที่เป็นมิตร และรู้จักชาวบ้านทุกคนในชุมชน จึงสามารถช่วยงานระบาดวิทยาได้เป็นอย่างดี
นอนหนูแล้วก็บัวแหวน ตอนเนี้ย ระหว่าง เนี้ยไปต่างจังหวัดบ้างไหมมีญาติพี่น้องไปต่างจังหวัดบ้างไหมไปที่จังหวัดที่ว่าเสี่ยงๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องถามสอบถามเขาค่ะกลัวก็กลัวแต่ต้องลงไป ไม่โดยที่ว่า ไม่กลัวอะไรเลย
ขณะที่สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเตรียมทีมสอบสวนโรคไว้ทั้งหมด 21 ทีม ครอบคลุม 18 ตำบล โรงพยาบาลรองรับผู้ติดเชื้อโควิด 9 แห่ง จำนวนห้องสำหรับผู้ป่วยหนักหรือ ICU 20 ห้อง และมีเตียงรองรับผู้ติดเชื้อมากกว่า 400 เตียง และสามารถเพิ่มจำนวนได้อีกกว่า 100 เตียง กรณีต้องเปิดโรงพยาบาลสนาม
ระหว่างที่อยู่ในสถานที่ที่กำหนดเนี่ย ก็ต้องไม่ออกไปไหน นะต้องอยู่ในที่ที่กำหนดเช่นในห้อง 14 วัน หรือถ้าเป็นวิลล่าก็ย่องอยู่ในวิลล่า 14 วัน นะฮะทางภูเก็ตของเราเนี่ยเราไม่เลือก วิธีอื่นนะครับ เช่นกำหนดพื้นที่แล้วออกไปได้ของจังหวัดเรายังไม่เลือกในระยะนี้
<laughs> ขณะที่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตจะเป็นด่านแรกคัดกรองนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยผู้อำนวยการส่วนการแพทย์ของการท่าอากาศยานยืนยันว่านักท่องเที่ยวต่างชาติขาเข้าทุกคนต้องผ่านการตรวจโควิดหรือโควิด on arrival ซึ่งใช้เวลาประมาณ 90 นาทีก่อนส่งตัวขึ้นรถเพื่อไปกักตัวตามกติกาที่กำหนดไว้
มีการจัดตำแหน่งที่เข้ามาชัดเจนนะคะว่าเมื่อผู้โดยสาร flight เข้ามาเราจะให้เข้าหลุมจอดไหนนะคะรวมทั้งมีการจัดเวรพนักงานที่จะเข้าไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้โดยสาร
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะต้องสวมใส่ชุด PPE พร้อมอุปกรณ์ป้องกันโรคและหากมีกรณีผู้ติดเชื้อสัมผัสใกล้ชิดกับพนักงานของท่าอากาศยานผู้เกี่ยวข้องต้องกักตัวเพื่อรอดูอาการ 14 วัน อีกกลไกสำคัญของทีมสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเพื่อรับนักท่องเที่ยวก็คือสถานที่กักตัวทางเลือกครับซึ่งขณะนี้มีเพียง 6 แห่งที่ผ่านเกณฑ์จากกว่า 60 แห่งที่ยื่นลงทะเบียนแต่ทั้ง 6 แห่งนี้นะครับก็ปฏิเสธที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเพราะว่ากังวลกับผู้ใช้บริการอื่นๆอย่างเช่นลูกค้าคนไทยที่อาจไม่มั่นใจในความปลอดภัยครับนี่ก็สะท้อนว่าภูเก็ตโมเดลนำร่องเปิดเมืองต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากหลายภาคส่วนโดยเฉพาะความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งต้องมาพร้อมกับการปฏิบัติตามกติกาอย่างเคร่งครัดซึ่งหากทำสำเร็จนะครับก็จะส่งผลต่อพื้นที่อื่นๆแต่หากทำไม่สำเร็จก็ต้องเผื่อใจเตรียมพร้อมสำหรับแผนรองรับการเกิดระบาดซ้ำครับ